ปปช.เปิดบัญชีทรัพย์สินพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะมีทรัพย์สินรวมๆอยู่ที่แปดสิบห้าล้านบาทมีหนี้อยู่ที่ยี่สิบล้านค่ะรวมถึงมีการแจ้งถือหุ้น ไอ ที วี ในฐานะผู้จัดการมรดกด้วยนะคะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ค่ะออกมาเปิดเผยเป็นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสี่สิบคนหลังจากที่พ้นตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะในจำนวนนี้แหละค่ะรวมไปถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วยเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะที่มีทรัพย์สินรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่แปดสิบห้าล้านนะคะแล้วก็เป็นหนี้อยู่ที่ยี่สิบล้านด้วยกันค่ะรวมถึงมีการแจ้งถือหุ้น ไอ ที วี ในฐานะผู้จัดการมรดกด้วยนะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยปัจจุบันก็คืออายุสี่สิบสองปีแล้วค่ะสถานภาพโสดมีการแจ้งหย่าเมื่อวันที่เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะมีรายได้ประจำเดือนละอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รายได้จากทรัพย์สินขายคอนโดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะจำนวนอยู่ที่ เอ่อ สิบสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยหก บาทขายรถสองคันปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจำนวน เก้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทขายหนังสือเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาทรายได้ระหว่างการดำรงตำแหน่งอยู่ที่ สามล้าน เอ่อ สี่ สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะต่อปีแล้วก็รายได้ระหว่างการดำรงตำแหน่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทต่อปีส่วนรายได้ระหว่างการดำรงตำแหน่งค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทต่อปีรวมรายได้ต่อปีแล้วค่ะอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ สตางค์นั่นเองค่ะรายได้รายจ่ายต่อปีขออภัยค่ะรายจ่ายต่อปีเนี่ยก็จะแบ่งเป็นค่าอุปโภคบริโภคอยู่ที่ สองล้านสี่แสน บาทค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทจุดสี่สิบสตางค์บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยก็จะมีค่าอุปโภคบริโภคอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะรายจ่ายอื่นๆเนี่ยค่าเล่าเรียนบุตรอยู่ที่เอ่อหนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่าท่องเที่ยวแสนบาทบริจาคอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทรายจ่ายในระหว่างการดำรงตำแหน่งเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อปีนะคะรวมรายจ่ายต่อปีก็คือ สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ สตางค์แล้วก็บุตรเนี่ยก็คือลูกนะคะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดสี่แปด สตางค์เงินพึงได้ประเมินตามประมวลรัชดากรนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะข้อมูลรายการทรัพย์สินและหนี้สินของพิธานะคะก็คือจะเป็นเงินสดอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทเงินฝาก สองแสนแปดหมื่นหกพันสี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ สตางค์เงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้ ก้าแปด สตางค์เงินให้กู้ยืมอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทด้วยกันนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นในส่วนของที่ดิน สิบแปด ล้านโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยสิบห้าล้านยานพาหนะเนี่ยอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทสิทธิ และพวกสัมปทานต่างๆนานาจะอยู่ที่ สิบเก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ สตางค์ทรัพย์สินอื่นๆ สิบสองล้านสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมทรัพย์สินทั้งสิ้น แปดสิบห้าล้านสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบจุดหนึ่งแปด สตางค์ค่ะรายการหนี้หนี้สินเนี่ยเอ่อเงินเบิกเกินบัญชีอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท หนี้สินอื่นๆค่ะ สิบเก้าล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดศูนย์สอง สตางค์รวมหนี้สินทั้งหมด ยี่สิบล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนั่นเองค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนเนี่ยจำนวนอยู่ที่ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองพัน หุ้นค่ะมูลค่าอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย สี่พัน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทขออภัยค่ะ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนี่คือเป็นมูลค่านะคะแล้วผู้ยื่นเนี่ยก็ยื่นในฐานะผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหกศูนย์ ทับ สองห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะได้รับมอบหมายจากทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ผู้ตายค่ะก็มีการให้รับโอนทรัพย์หุ้นนี้อันเป็นมรดกที่ถือครองไว้แทนทายาทอื่นๆนั่นเองค่ะนอกจากนี้นายพิธาเนี่ยก็ยังมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ว่าได้มีการให้กู้ยืมแก่นายภาสินลิ้มเจริญรัตน์วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ล้านบาทนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินทั้งหมดของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ